ฮัลโหล ไฮไฮทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม My Little Pony ในอีเวนต์การเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนะคะ วันนี้ก็เข้าสู่วันที่เจ็ดของอีเวนต์แล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ขั้นที่หกนะคะ ยังไม่ผ่านเลยนะคะ แต่ว่าก็ใกล้จะผ่านแล้วคิดว่าน่าจะผ่านวันศุกร์นะคะ อาจจะเป็นตอนค่ำ แต่ไม่น่าใช่ช่วงกลางวันแน่นอน เพราะว่ามันต้องเก็บพลังอีกเยอะนะคะ น่าจะต้องให้อุปกรณ์ฮีโร่เราถึงประมาณเลเวลหกสิบห้านะคะ ตอนนี้อุปกรณ์ฮีโร่ของเราอยู่ที่เลเวลห้าสิบเก้านะคะ ทั้งส่วนหัวและก็ส่วนตัวเหมือนเดิมนะคะ ผู้ช่วยยังไม่ได้ซื้อเพิ่มนะคะ พลังรวมตอนนี้คือ เจ็ดร้อยสิบ แต้มนะคะ พลังที่แนะนำ แปดร้อยห้าสิบสอง นะคะ นายกเทศมนตรีแม่ของเราก็ได้เปลี่ยนชุดเป็นขั้นที่สามแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชุดให้นางกันดีกว่า นี่ชุดขั้นที่สามที่เรารอคอยนะคะ เป็นชุดที่เราโหวตว่าสวยที่สุดนะ นี่สวยมาก ดูแบบเรียบร้อยแล้วก็มีระดับขึ้นมาทันทีนะคะ สำหรับชุดขั้นที่สามนี้ ไหนดูซินางอยู่ไหนตอนนี้ นี่อยู่นี่นะคะ มาอยู่หน้าบ้านของใครเนี่ย บ้านครอบครัวพายนะคะ เราจัดโซนนี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะ แต่ว่าบ้านนายกเทศมนตรีอยู่ไกลเมืองไปหน่อย อยู่ขอบแมปเลยนะคะเนี่ย โอเค ทีนี้มาดูโพนี่โรงแรมเรานะคะ ตอนนี้เก็บลูกโลกได้ สิบแปด แล้วนะคะ ขาดอีก สิบสอง ลูก ก็อาจจะอีกสักวันสองวันนะคะ จะเก็บครบ เออใช่ มากดรับก่อน มา กดรับและได้มาอีกสองนะคะ ตอนนี้เป็น ยี่สิบเอ็ด ลูกแล้วค่ะ อีกเก้าลูกเอง ไม่ถึงสองวันหรอก ได้แน่นอนนะคะ ตอนนี้ถ้าซื้อด้วยเพชรก็ใช้ หนึ่งร้อยสามสิบ เม็ดนะคะ เราจะเล่นไปให้สุดก่อนเผื่อได้ฟรีนะคะ ไม่ฟรีหรอก มันต้องซื้อซุ้ม ซุ้มไอ้ของตกแต่งอีกแน่นอน แล้วก็วันนี้นะคะ เราสุ่ม เราเปิดหีบ ใช่ เราเปิดหีบ เปิดหีบที่ต้องใช้กุญแจนะคะ ตรงนี้ ตรงเควสกลุ่มเนี่ย หีบนี้นะคะ หีบที่ต้องใช้กุญแจ ยี่สิบห้า ดอก เราเปิดได้ คุณพยาบาลไปนะคะ ขาดตัวละครอีกสองตัวนะคะ คือเจ้าหญิงแอมโบเชีย แมฟฟินบัน กับมิสคอนดักเตอร์นะคะ ก็สุ่มยากอยู่กว่าจะได้นะคะ เพราะว่าตัวละครอัตราออกนี่แบบ สองเปอร์เซ็นต์ เองอะน้อยมาก แล้วเรามีความคิดว่า เราจะซื้อตัวละครที่มาลดราคานะคะ เนี่ยตัวเนี้ย อุ๊ย มีกล่องแมวเหมียวมาขายด้วยนะคะทุกคน น้องขยับได้ด้วยนะ นี่ว่าจะซื้อ Sassy Saddle นะคะ เหลือสองร้อยยี่สิบห้าเพชรเนี่ย เป็น เอ่อ ตัวละครที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าได้มาเวลาเราตอบ เวลาเราตอบคำถามใน quest กลุ่มอะ ที่ต้องเคลียร์จุดเนื้อเรื่องอะ ก็จะช่วยให้เราตอบถูกนะ ถ้ามีตัวนี้ ซื้อดีไหม สองร้อยยี่สิบห้าเพชร แต่เพชรเราก็เก็บใกล้จะได้พันเพชรแล้วอะ เหลือเวลาอีกสามวันนะคะ ไหนดูซิอะไรลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง โอ้ สปอตไลท์ ลดราคาทุกคน เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ น่าซื้อเก็บไว้มาก ไฟถนนด้วยก็ลดราคา เออ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยมาซื้อดีกว่า อ๋อ นี่ไงลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือหน้ากากพิธีกรรมนะคะ จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชรเหลือ สามสิบ แล้วก็บ่อน้ำซอมนัมบิวล่า อ๋อ พวกของตกแต่งนะคะ จะลดราคาเยอะ โอ้ ของตกทอดของเสาหลักลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สี่สิบห้า เพชร นี่ไงพุ่มไม้มนตา ลด แปดสิบ สินค้า Wash Out เหรอ ลด แปดสิบ อืม น่าซื้อนะ อันนี้เอาไว้ตกแต่ง เราจะได้เสียเพชรแน่ๆเลยเนี่ย ซื้อของตรงไหน นี่ ร้านขอบคุณสวรรค์ของพิงกี้พายทุกคน ร้านค้าโคตรน่ารัก ลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องซื้อแน่เลยเนี่ย เต็นท์เครื่องปั้นดินเผา ร้านของกินเล่น ไร่แอปเปิลมีอะไร มีรั้วล่ะ มาลด แล้วก็ของตกแต่ง กูทาวไม่มีอะไรเลย แคนเทอร์ลอต แคนเทอร์ลอตก็ไม่มีร้านค้าให้ซื้อ อ่า มีแค่โพนี่วิวกับไร่แอปเปิลนะคะ มาต่อกันที่อันดับ community อันดับ community อยู่อันดับที่ สิบแปด นะคะ งั้นคลิปวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันมากๆเลย บ๊ายบาย